ผมมีข่าวดีมาบอก คือผมเลิกคบค้าสมาคมกับกำนันบูลแล้ว เรื่องที่ชาวบ้านหาว่าผมเป็นว่าที่ลูกเขยของแกจะได้จบเสียที
ตอนนี้ผมออกมาอยู่กับครูใหญ่ชัย ที่บ้านพักครูหลังโรงเรียน เรื่องเก่าๆก็ให้มันแล้วไปนะครับ ผมขอเริ่มต้นชีวิตใหม่กับแป้งร่ำผมอยากพบแป้งร่ำมาก เมื่อไหร่ผมจะมีโอกาสได้รับแป้งร่ำไปกินข้าวที่นครปฐม ผมอยากพาแป้งร่ำไปไหว้พระปฐมเจดีย์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตใหม่ของเรา แป้งร่ำว่างไหม วันหยุดนี้ ผมจะพาไปกินข้าวหมูแดงอร่อยๆ ช่วยตอบจดหมายผมด้วยนะครับ รักจริงหวังแต่ง ปลัดขจร ผมอยากพาแป้งร่ำไปไหว้พระปฐมเจดีย์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตใหม่ของเรา แป้งร่ำว่างไหม วันหยุดนี้ ผมจะพาไปกินข้าวหมูแดงอร่อยๆ ช่วยตอบจดหมายผมด้วยนะครับ รักจริงหวังแต่งปลัดขจร
ครูชัยบอกให้ฉันไปก่อน2 ทุ่มเด็กๆจะได้ไม่ต้องกลับบ้านดึก
อ้าว นี่มัน2 ทุ่มกว่าแล้วนี่ โดนบ่นแน่เลย
ไปรีบไป
คนอย่างคุณน่ะมันพูดดีๆไม่รู้เรื่อง น้ำอบ
ลุงกำนัน
ความรัก ยากนักเกินห้ามข่มใจ ช่อง 7HD TV เพื่อคุณ